ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชิปยอร์ช Channel นะครับผม ก็อยู่กับเกม Yulgang M นะครับผมจุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับ ในที่สุดทีมงานก็ได้ประกาศวันเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสิบ สองห้าหกเจ็ด นะครับผม ในเวลา สิบโมงเช้านะครับ ถ้าไม่เกิดการเลื่อนนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสรุปสิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับผม แล้วก็ไกด์เป็นแนวทางสำหรับ Day วัน นะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นไกด์สำหรับแนวทาง Day วัน นะครับ ว่าเราควรไปยังไง แล้วก็จะมีควรเติมอะไรบ้าง ควรซื้ออะไรบ้างในแต่ละวันนะครับผม แล้วก็ระบบการ setting หรือตั้งค่านี่เองครับ กันนี่เอง แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นระบบสายอาชีพที่ทุกคนต้องเรียนกันครับ เดี๋ยวอย่างแรกเรามาไกด์คร่าวๆก่อนว่า Day วัน เราเราควรทำยังไงทำเดิน quest ยังไงไปยังไงวิวตรงวิวตรงไหนนะครับผม ก่อนอื่นเลยถ้าเราสร้างตัวละครสร้างเลือกอาชีพเสร็จแล้วเราเข้ามาในตัวเกมนะครับผม ตัวเกมจะสอนให้เราทำ quest quest ก็จะมีหลายประเภทครับผม อย่างเช่น quest หลักตรงนี้มันจะเป็นเขียนเป็นสีเหลืองๆนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เปิดนี่ก็น่าจะเป็นภาษาไทยเราก็น่าจะรู้กันแล้ว ก็จะมี quest รายวันสีเขียว quest รองก็จะเป็นสีฟ้านะครับ quest รองสีฟ้า แล้วก็อันนี้จะเป็น quest ของฝ่ายฝ่ายธรรมะฝ่ายอธรรมนะครับ สีแดงๆ ส่วนสีม่วงนี้จะเป็น quest board quest board ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึก quest board กันอีกทีนึง แล้วก็พอเราเข้าเกมมานะครับผมเราก็ทำ quest หลักไปเรื่อยๆ ย้ำนะครับทำ quest หลักไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับผม นอกนอกจากเราจะไปเติมเติมอะไรก่อน อันนี้สำหรับสายฟรี แต่สายสายเติมก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งก็ให้ให้ให้ทำ quest หลักไปเรื่อยๆ จนถึงเลเวล มันจะติดอยู่ที่เลเวลยี่สิบหกหรือว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ มันจะบอกว่าให้เลเวลถึงยี่สิบแปดหรือว่ายี่สิบเจ็ดให้เราลงไปทำ quest รองสีฟ้า ถ้าเราทำได้นะ มันจะให้ตีบวกนั่นตีบวกนี่ หรือว่าให้มาทำ quest quest รายวันครับสีเขียวทำแค่เลเวลผ่าน quest ที่มันบอกกำหนดนะครับผมสีสีเหลืองเนาะ quest หลัก แล้วเราก็กลับไปทำ quest หลักครับผม จนถึงเลเวลสามสิบห้าพอเราเลเวลสามสิบห้าครับ มันจะให้เราเลือกฝ่ายละ เพื่อนๆก็สามารถเลือกว่าจะเป็นฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอธรรม ใช่ครับ พอเราทำถึง quest หลักอะจนเลือกฝ่ายเสร็จนะครับ quest มันจะตัน มันจะให้เราทำ quest ต่อไปก็คือเลเวลหกสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเราจะทำแค่หลังเราจะทำ quest หลักจนถึง quest เลือกฝ่ายเนาะแล้วเราจะไม่ทำ quest ฝ่ายอะไรทั้งนั้นเนี่ยครับ quest quest ฝ่าย แต่เราจะไปทำ quest รอง quest รองกับ quest รายวัน ให้เสร็จนะใช่ แล้วต่อมาที่เราจะทำก็ต้องทำก็คือ จะเป็นกิจกรรมสัตว์เลี้ยง quest สัตว์เลี้ยง ปลดเนี่ยปลดให้หมดแล้วเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆมา ใน day one นะครับ เราจะได้สัตว์เลี้ยงแน่ๆทุกคนนะสามารถทำ quest ได้ก็คือจะเป็นหนู หนูตัวแรก แล้วก็เพนกวินจะเป็น day two สำหรับหนูที่เราต้องโฟกัสก็คือมันจะให้ค่าบอส สามตัวต่อถึงจะผ่านนะครับ และอีกอันก็คือจะเป็น quest board ตรงนี้สามครั้ง quest board ตรงนี้มัน หนึ่งวันเราจะสามารถทำได้ประมาณหกครั้งครับ ตายตัวเลยหกครั้ง แนะนำให้เพื่อนๆรับที่มันจะเป็นสามดาวครับ เพราะเราจะได้ทรัพยากรเยอะ และมันจะสามารถรีหาเนี่ยสามดาวเนี่ยวันละสามครั้ง แต่ถ้าสมมุติใครเป็นสายเติมหรือว่ามีงบนิดๆหน่อยๆครับผม สามารถซื้อตรงนี้ได้ ถ้าเรารีไปหมดอะครับ ผมจะ มันจะสามารถไปซื้อตรงนี้ได้ นี่ ซื้อได้สามใบสามใบต่อต่อวันนะครับผม แล้วก็ พอเราทำเสร็จทั้งหมดใช่ไหมครับ อาวุธบวกสาม อันนี้ด้วย อาวุธบวกสาม ไม่ใช่สิ ต้องเป็นอาวุธบวกสี่เนี่ย มันจะให้เราตีอาวุธบวกสี่ด้วย ถ้าสำหรับสายเติมก็เราจะได้จากอาวุธจากตรงนี้เนาะ มันก็จะผ่าน quest ไปเลย แล้ว เราอย่าไปทำ quest board หมดนะครับผม เพราะมันได้หกใช่ไหม เราทำแค่สามผ่าน quest ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราได้กดรับ หนูตัวนี้แล้ว เราก็ไปทำ quest นี้ต่อ ไปทำ quest board สำหรับตัวนี้มันจะให้เราทำ quest board หกครั้ง อันนี้แหละครับ ถึงทำไมเราจะไม่ได้เพนกวินใน day one เพราะมันหก หกครั้งครับผม เราจะได้แค่สาม แต่บอสอะที่มันให้เรา ฆ่าเนี่ย เราสามารถซื้อเติมรอบของมันได้ ตรงนี้เนี่ย เราสามารถซื้อเติมรอบของมันได้ day one เราก็ซื้อไว้ก่อนเลยครับสามครั้งต่อวันเหมือนกันสิบทองของเซิร์ฟไต้หวันนะ ของเซิร์ฟไทยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เราก็ซื้อไว้ก่อน แล้วพอ day day two ขึ้นมาเราจะได้สามอีกสามตัวใช่ไหม มันรีแล้วสามตัว มันก็จะเป็น สามมันก็ขาดอีกสอง ไอ้บัตรที่เราซื้อเติมนะครับ เอามาใช้ตรงนี้ได้ แต่เราก็สามารถซื้อได้อีกเรื่อยๆเพราะสะสมไปเพราะมันจะ drop ของดีอยู่ครับ เราซื้อไปทุกวันก็ได้อันเนี้ยเป็นอย่างที่เป็นอันหนึ่งที่เราต้องซื้อทุกวันที่จะเป็นหัวข้อต่อไป อันนี้คือระบบสัตว์เลี้ยงผ่านไปเนาะ ที่เราจะต้องทำไปเรื่อยๆ ต่อไปก็อัปเกรดสัตว์เลี้ยงแล้วกันครับเพราะมันมาหน้าสัตว์เลี้ยงนี่ละ สัตว์เลี้ยงที่แนะนำสำหรับสายฟรีนะครับผม ถ้าจะกัดฟันมันมีมันมีสองประเภทก็คือ อัน เราจะกัดฟันแล้วอัปเกรด น้องเพนกวินเนี่ย ให้ไปถึงขั้นที่สี่ น้องเพนกวินจะตีจากหนึ่งตัวจะเป็นสองตัว แล้วถ้าเราสามารถอัพ skill ของมันเป็นเลเวลสองมันจะตีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นสามตัว จะสามารถ ช่วยเราเก็บเลเวลช่วงต้นได้ไวมาก แต่สำหรับสายฟรีแบบหรือว่าสายเติมน้อยครับ ที่ไม่มีงบจะอัด อัดให้น้องเลเวลสี่เนาะ จะกัดฟันให้เป็นฟีนิกซ์ก็ได้ ฟีนิกซ์จะเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดครับผม ตั้งแต่เลเวลนี่เลยนะเลเวลต้นๆเลยครับ จะตีแรงที่สุดในสัตว์เลี้ยงสี่ตัวที่เราสามารถทำ quest ได้ฟรีๆนะ ส่วนวิธีหาที่อัปเกรดสัตว์เลี้ยง มันจะมีการเติมครับผมการเติมหนึ่งอย่างเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนสามารถหาได้เลย ก็คือจะเป็นกิจกรรม กิจกรรมสัตว์เลี้ยง มันจะมีเวลากำหนดแล้วก็วันกำหนดครับ อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมันจะเป็นอังคารพฤหัสเสาร์ ในเวลา บ้านเขาก็คือบ่ายสองแต่ถ้า คนไทยไปเล่นก็จะอยู่ประมาณบ่ายโมงครับผมในเวลานั้นมี ยี่สิบ นาที มอนมันจะสุ่มเกิดในแผนที่ แล้วก็มันจะมีสาม wave แต่ wave ที่สองกับ wave ที่สามจะเกิด เราต้องเคลียร์ wave ข้างหน้าให้หมดก่อน เพราะฉะนั้น สายสุลต่านเขาจะได้กำไร เขาจะได้เปรียบ ที่เขาเติมเอา แพ็คอันเนี้ยครับ เนี่ย skill วิ่งเลเวลร้อยอะครับ เขาจะวิ่งไวมาก เราจะวิ่งไม่ทันเขา เนี่ย skill วิ่งเลเวลร้อยเพราะเรายังวิ่งต๊อกๆอยู่ หรือว่า วันแรกอะวิ่งวิ่งอันนี้กัน ถ้าเราสายเติมน้อยแล้วก็ไม่ได้เติมเยอะแบบสุลต่านเขาแบบนี้นะ เราจะสามารถหาได้ตรงนั้น กว่าเราจะอัพเพนกวินได้เป็นเลเวลสี่อะครับ มันนานอยู่ ผมก็เลยแนะนำลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าจะกัดฟันอัพเพนกวินเป็นเลเวลสี่แล้วช่วยเราตีหมู่ ไม่ใช่ช่วยเราตีหมู่สิ มันจะช่วยเราตีสามตัว หรือจะมากัดฟันให้มาฟีนิกซ์ แล้วก็ตีแรงๆไปเลย แต่ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์จะมีข้อ แบบ quest ของมันนะครับผมจะยากอยู่อันนึงก็คือ มันจะให้เราตีบวกอาวุธ เป็นบวกแปด ใช่ ตีบวกอาวุธเป็นบวกแปดแต่ตอนนี้ณข่าวปัจจุบัน เหมือนว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยที่จะเอามาเปิดนะครับ จากสันนิษฐานกันมาว่าจะเอา patch ของไต้หวันมาจะตอนนี้จะเป็น patch ของจีน จีนมันจะสามารถบวกไม่แตกจนถึงเลเวลสามหรือบวกสี่นี่แหละ อันนี้ผมไม่ทราบเพราะผมได้มาลองเซิร์ฟไต้หวัน ก่อนนะครับ ไต้หวันมันบวกสองมันก็เริ่มจะแตกแล้ว เราก็อาจจะกัดฟันฟีนิกซ์ก็อาจจะได้ง่ายขึ้นเออฟีนิกซ์ก็อาจจะได้ง่ายขึ้น ส่วนอันตัดไปผมก็จะมาแนะนำ ระบบสายอาชีพ ระบบสายอาชีพนี่ก็คือการ craft นี่เอง การ craft จะมีอยู่สามอาชีพเสริมนะครับผม อันแรกก็คือจะเป็น craft พวกอาวุธครับ อาวุธอย่างที่ผมเลือกมาตรงนี้เนาะ อาวุธ อย่างที่สองจะเป็น เสื้อผ้ากับเกราะ กับพวกรองเท้านี่ กำไลครับผม แล้วก็อย่างที่สามจะเป็นเครื่องประดับ นี่ครับเครื่องประดับประดับเซตประดับอันนั้นอะไรอันนั้นอันนี้ แต่ประดับจะเป็น อาชีพเสริมที่ทำยากมาก ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สมมุติเราเรียนมาปุ๊บเรายังไม่สามารถ craft สีแดงได้เลยนะ อันนี้คือขั้นที่สอง แล้วก็จะมีขั้นถัดไปเนี่ยที่มันล็อกๆอยู่นี่นะครับ ครั้งแรกที่เราเรียนมันจะเป็นแบบ อันนี้ สามารถ craft แค่สีม่วงกับสีทอง และสีทองอันที่สูงสุดก็คือเลเวลสามสิบห้าครับผม เช่นเช่นเดียวกันกับเสื้อผ้า พวกอุปกรณ์เสื้อผ้าเกราะ เหมือนกันเลยครับ อันนี้เขาก็น่าจะแบบขึ้นไปสีแดงได้ละเอออันนี้คือขั้นสอง การที่จะขึ้นขั้นสองได้คือทำยังไง คือการที่เรา craft craft อะไรก็ได้ครับในนี้ แต่ ง่ายที่สุดก็จะเป็น craft สายอาชีพ นี่ หา ผ้าไหมของสายอุปกรณ์เออสายอาวุธก็จะเป็นเหล็ก นี่ หาได้จากไหน หาได้จากการย่อยของครับผม การย่อยของที่เราตกตกพื้นเนี่ยแล้วก็เอามาย่อยกันเนี่ยครับ เนี่ย ย่อยไม่ใช่ย่อยตรงนี้ อันนี้มันขายเออเราจะมาย่อยตรงนี้ เนี่ย ถ้าเป็นพวกกำไลพวกเครื่องประดับอะครับเอ้ยไม่ใช่เครื่องประดับพวกเสื้อผ้ามันก็จะได้ผ้า พวกอาวุธมันก็จะได้เหล็ก พอเราได้มาเราก็มา craft ของสายอาชีพของเรา คืออันนี้หนึ่งร้อยครั้งเลเวลแรกจะเป็นหนึ่งร้อยครั้ง แต่เราจะใช้ stamina สองต่อการ craft หนึ่งครั้งมันจะมีบอกตรงนี้ แล้วหนึ่งวันเราจะมี stamina หนึ่งสองร้อยครับผม ส่วนตรงนี้ ส่วนทำไมบอกว่า สายเครื่องประดับ ยากที่สุด ก็คือเครื่องประดับเขาก็ต้องมีวัตถุดิบเหมือนกันใช่ไหมครับ ถึงจะ craft ได้ แต่วัตถุดิบของเขาอ่ะ ที่เลเวลหนึ่งสามารถหาได้อ่ะ มันยาก อ่าแหละนี่นี่ มันผมผมเรียกว่าลูกกรอันเนี้ย สามารถหาได้เราสามารถหาได้ทุกคนสายฟรีหรือสายเติม มันก็คือการย่อยหยกสีเขียว คือ หยกเอามาหิน orb นั่นเองหิน orb เครื่องประดับกากากันแบบหนึ่งสองสามแล้วก็ย่อยมันจะได้ตรงนี้มาสีเขียว ส่วนอันนี้ก็คือหิน orb อาวุธแล้วก็ย่อยได้ แต่มันจะติดปัญหาตรง ผงสีม่วงนะครับผม ผงสีม่วงนี่หาได้จากไหน หาได้จากการย่อย หิน หินอะไรนะหินอะไรนะ หินสีม่วงอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมลืมว่ะ หาเฮ้ย หิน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  Yulgang แล้วเอ้ยไม่ใช่หิน Yulgang หินธาตุเออหินธาตุหินธาตุเราจะหาได้จากหินธาตุแต่ day one หรือว่า day สองเนี่ย เรายังจะไม่สามารถหาหินธาตุได้ มันจะมีกิจกรรมในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับเนี่ย คือการ พี วี พี Arena นั่นเอง แล้วก็สงครามฝ่ายที่สามารถจะหาได้นะครับ แล้วก็สำหรับสายเติมเราก็น่าจะไปสู้พวกพี่ต่างๆเขาไม่ได้ หรือพี่พวกตีเติมกลางๆก็ไม่ได้ มันจะยากตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำสำหรับสายฟรีหรือเติมน้อย ให้เลือกไปทาง craft สายเสื้อผ้า craft สายเสื้อผ้าทำไมต้องเป็น craft สายเสื้อผ้า craft สายดาบได้ไหม ที่ผมแนะนำ craft สายเสื้อผ้าก็คือหนึ่งเสื้อผ้าเราไม่ได้ใช้แค่ชิ้นเดียวครับผม สายฟรีหาสามารถ craft เองได้ เสื้อ กางเกงเกราะถุงเท้าเออถุงรองเท้าอย่างเงี้ยครับกำไล แต่ถ้าเราไปซาไปทาง อาวุธมัน craft แค่ครั้งเดียว แล้วเราก็ต้องไปซื้อซื้อจากคนอื่นหรือหา drop และหาสอของสีทองอ่ะ มีโอกาส drop น้อยมากครับผม และเราไม่มีงบประมาณที่จะไปซื้อที่เขาตั้งร้านกันนี้ ตั้งร้านขายกันด้วย เนี่ยครับ เราไม่มี เพราะในสกุลเงินของตัวเกมมันจะมีแบบเหรียญรูผมเรียกว่าเหรียญรูเนาะเหรียญรูผูกมัดกับไม่ผูกมัด แล้วก็ทองผูกมัดกับทองแบบไม่ผูกมัด ของผูกมัดจะไม่สามารถไปซื้อขายหรือทำการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้เลย นอกจากเราจะเอามาซื้อใน market ของตัวเกมเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสายเติมสายเติมมันจะมีบัตรตัวหนึ่งที่ทำให้ของผูกมัดอ่ะเป็นไม่ผูกมัด แล้วพอเราย่อยอ่ะหรือขายอ่ะครับผมเหรียญตรงนั้นมันก็จะไม่ผูกมัด อันนี้คือไม่ใช่ปัญหาของสายเติมละ เพราะฉะนั้นสายเติมจะเลือกไปทางอาวุธก็ได้ หรือจะไปทางเสื้อผ้าก็ได้แล้วแต่ ต่อไปก็จะเป็นระบบ setting ที่ผมจะมาแนะนำต่อก็คือ พอตัวเกมเปิดมาครับผมสายฟรีที่ไม่คิดจะเติม มันจะก้มเก็บของไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ หลังแทบหัก เราสามารถมาติ๊กตรงนี้ได้ ว่าเราจะเลือกให้เก็บอะไรบ้าง ไม่เก็บอะไรบ้าง อันนี้คือของเลเวลสิบ อันนี้ของเลเวลยี่สิบ ของเลเวลสามสิบ เราสามารถติ๊กเปิดหรือติ๊กปิดได้ แต่ถ้าจะ advance กว่านั้นก็คือเราอยากได้ของเลเวลสิบของอาชีพเรา แต่ไม่อยากได้ของอาชีพอื่น เราสามารถติ๊กแล้วก็เลือกได้เลย ฝ่ายอธรรม ฝ่ายธรรมะ อาชีพนั้นอาชีพนี้เราสามารถ advance ได้ ส่วนพวกหินเครื่องประดับหรือกล่องอะไรทั้งหลายน่าจะอยู่ข้างล่างครับผม ถ้าภาษาไทยเราจะอ่านออก แล้วก็สำหรับผมที่ทดสอบมาเป็นสายฟรีของเซิร์ฟไต้หวัน ผมจะเก็บเป็นพวกชุดเพราะจะได้เอามาย่อยเป็นเหรียญรูใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยที่จริงมันจะไม่มีติ๊ก อันนี้ก็คือยาแดง อันนี้ก็คือโสม มันจะเรียงกันไปครับ ขาว เขียว ฟ้า ม่วง แดง ส้ม อะไรอย่างนี้ ผมไม่เก็บทั้งหมด อันนี้สำหรับไกด์สำหรับสายฟรีนะ ที่จะไม่เติมระบบเก็บของ auto เราสามารถมาตั้งตรงนี้ได้ แล้วอีกอย่างก็คือ วง วงนี่ก็หมายถึงอาณาเขตของการตี monster ที่มันจะไม่ให้วิ่งไปมั่วไปเก็บของมั่วๆครับผม ถ้าเราไม่ตั้ง แล้วเราติ๊กเก็บของไว้อยู่ มันก็จะวิ่งไปมั่วเลย สมมติของตกตรงนู้นไปที่เมาส์ผมชี้เนาะ แล้วมันเห็นอีกทีนึงก็อยู่ตรงนู้น จากที่เราอยากฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะวิ่งไปทั่ว map เลยถ้าเราไม่ตั้ง เราสามารถจะมาตั้งวงมันได้ คือตรงนี้ ทีแรกมันจะไม่มีติ๊ก เรามาติ๊ก สายตีใกล้แนะนำประมาณหกถึงเจ็ด สายตีไกลแบบผมก็เจ็ดถึงแปด ลองลองชั่งน้ำหนักกันดู แล้วก็ลองลองผิดลองถูกกันดูนะครับ ส่วนอีกอย่างที่จะมาไกด์ก็คือ สั่นหน้าจอเราสามารถปิดได้ การสั่นของหน้าจอคือตรงนี้นะครับ หน้าแรกเลื่อนลงมาข้างล่าง ภาษาไทยอ่านได้ แต่นี้มาไกด์ให้ไม่ต้องได้หากันแบบงมหาครับผม แล้วอีกอย่างไกด์สำหรับของที่เราต้องซื้อในทุกๆวันสำหรับคนที่มีงบเนาะที่เติมเข้ามา หนึ่งก็คือ ซื้อนี่แหละ รอบรอบล่าบอสในแต่ละวันครับผมสามครั้งเออสามครั้งต่อวันเออรอบล่าบอส สอง ก็จะเป็นของประเภทเหรียญรู อันนี้ ยาเพิ่มค่าพิชิต ตรงนี้จะซื้อสามารถซื้อได้หกครั้งต่อวันรีทุกวันครับผมส่วนอันนี้ก็ชั่งเอาน้ำหนักเอาจะเป็นเพิ่มมานาอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นพวกหินถ้ามีงบเหลือๆพวกหินนะครับผมหินข้ามหินป้องกัน หินกระโดดมันจะมีเนี่ย บวกสามร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็รีหนึ่งครั้งต่อวัน ถ้าเหรียญรูเราเหลือเยอะสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้ อันนี้อันนี้ก็จำเป็น มันจะเป็นดาบที่เอาไว้ฟันหินในอนาคต ในอนาคตหลังเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปอะครับผมหรือว่าเลเวลหกสิบก็ได้ เราจะสามารถหาเหรียญรูที่ไม่ผูกมัดหรือผูกมัดสำหรับคนที่เติมมาได้ประมาณวันละแสนอยู่แล้วล่ะเราซื้อไว้ทุกวัน วันละเก้าสิบเก้า แล้วมันจะมีอันที่กิจกรรมให้ฟันหินตรงนี้เลย ให้เราเอาไปฟันทั้งหมดแล้วมันจะได้ของมา มันจะใช้ในอนาคตครับผม แล้วก็ทริคอีกอย่างหนึ่ง สำหรับ งบน้อยแล้วกันอารวมอยู่ในคลิปนี้เลยงบน้อยว่าเติมอะไรดีบ้าง งบน้อย ถ้าผมเอานับจากนี้ step แรกก็คืองบไม่ถึงงบหลักสิบงบหลักสิบแล้วกันให้เราเติม แลกเข้า สามสิบห้าบาท เราจะได้เสื้อมาเราจะได้โดนมอนตีแล้วก็เบาลงแล้วก็จะได้เก็บอัตโนมัติ มาทดลองใช้สามวัน อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือ ของจากผูกมัดจะไม่เป็นไม่ผูกมัดแล้วเราก็จะสามารถโยนของให้เพื่อนได้ด้วย มันจะให้เราประมาณหนึ่งวันครับยี่สิบสี่ชั่วโมง สอง เติมอันนี้สะสมอันนี้อีกสามสิบห้าบาท แล้วก็สามถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นประมาณเลเวลสามสิบหรือสามสิบห้ามันจะมีแพ็คเด้งมาตรงนี้มันจะได้ไอเนี่ย ที่เราเอามาอัพสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเนี่ยเขียวๆเนี่ยอีกสักประมาณร้อยหนึ่งอีกสามสิบห้าบาทอันนี้คือหลักหลักสิบเนาะไม่ถึงร้อยก็ตกประมาณ เก้าสิบห้าหรือเกือบร้อยนิดๆนี่แหละ ส่วนขั้นต่อไปก็คือหลัก หลักร้อยไม่ถึงหลักพัน หลักร้อยก็เหมือนเดิมครับอัพขึ้นมาเป็นอาวุธ อันนี้แปดดอลแปดดอลมันจะตก แปดดอลมันจะตกประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาท รวมกับอันนี้ก็เป็นสามร้อยบาทแล้วรวมนี่ด้วยกับนี้ด้วยก็ตีเป็นประมาณสี่ร้อย แล้ว เราจะไปเหลืออีกประมาณห้า ห้าร้อยบาทมันจะเป็นอะไรของไต้หวันที่ผมได้ทดลองมามันจะเป็นผมเรียกว่า pass สำหรับเกมอื่นๆก็น่าจะมีที่มันจะให้เราทำ quest แล้วก็จะมีเลเวลหนึ่งปลดล็อกช่องนี้เลเวลสองปลดล็อกช่องนี้มันจะอยู่ตรงนั้นเราสามารถไปชั่งน้ำหนักดูว่าเราจะซื้อตรงนั้นได้ไหมหรือ เราจะเอามาซื้อ ระบบ วี ไอ พี ถาวรเลยก็ได้ อีกประมาณเจ็ดร้อย ลองลองชั่งน้ำหนักกันดูครับ ถาวรแต่เหมือนมีข่าวภายในว่า ถ้าเป็นเหมือนเซิร์ฟเซิร์ฟจีนจริงๆอ่ะ เราไม่ต้องจำเป็นซื้อระบบถาวรก็ได้ มันจะมี ระบบเก็บระบบเก็บของ auto ขายตรงนี้ สี่หมื่น เหรียญรู สี่หมื่น เหรียญรู ผมเชื่อว่าทุกคน สาม วันที่เราซื้อแพ็คแรกไปอะสามารถหาได้ สี่หมื่น เหรียญรู ก็สามารถเอามาซื้อได้ต่อวันครับผม แต่กี่วันผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอเซิร์ฟไทยเปิดมาอีกทีหนึ่ง สำหรับงบหลักร้อยก็จะประมาณนี้ แล้วงบหลักพันแหละพี่ งบหลักพันก็เราจะเหมา สาทั้งสามอันเลย อันอื่นๆก็ใช่ อื่นๆก็เหมือนที่พูดกันไว้ แต่เราจะมาเพิ่มเติม ตรง part ที่ผมว่า มันจะมี part มันจะมีสามหน้า คือหน้าหนึ่งคือหน้ารับของรางวัลสองหน้า quest อันที่สามอ่ะมันจะเหมือนว่าให้เราเลือกแพ็คซื้อ ตรงนั้นนะครับ มันจะได้ที่อัปเกรดสัตว์เลี้ยงเรามา อันเนี้ยเขียวๆเนี่ย ให้เราไปเลือกตรงนั้นละเลือกเป็น หินอัปเกรดสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเราจะได้ไปแบกเราได้ช่วงต้นนะครับ ระดับหลักพัน หลักพันนี่ถ้าจำไม่ผิดเพนกวินอัพไปเลเวลสี่มันจะเสียไปประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย สี่พัน นี่แหละ สามพัน ถึง สี่พัน บาทจะอยู่ในราคานั้น เราก็จะเลเวลไวมากเลยเพราะเราจะได้เพนกวินแบก ทำไมให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงอย่างมากขนาดนี้ก็คือ ค่าโจมตี stat พื้นฐานของสัตว์เลี้ยงอะครับผม มันจะพอๆกับตัวเราเลย อันนี้มันสามสาม สามสามเก้าเนาะ บวกอีกสิบสี่ ขนาดลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวของผม พลังโจมตีของผมอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง เลเวล ห้าสิบสาม คุณคิดดู ถ้าคุณเลเวลต้นๆนะ แล้วคุณมีงบประมาณ แล้วคุณอัดไปอะ มัน damage มันจะแซงเรามากเลยนะ เรา damage เพิ่งร้อย สองร้อยอ่ะ มันสามร้อยถึงสี่ร้อย อันนี้แค่มันเลเวล ห้าสิบสาม นะครับ แต่ขั้นที่หนึ่ง เพราะผมไม่ได้อัพเนาะ ผมทดลองสายฟรีนักธนูด้วย อ่ะ ระบบ แล้วก็ขั้นต่อไปก็คืองบหลักหมื่น งบหลักหมื่นนี่จะเป็น ซื้อทุกอย่าง อืม พูดอย่างนี้ดีกว่า ซื้อทุกอย่างที่มีใน Day one คุณจะเวลสบายมากเลย เรียกว่าต่านก็ได้ เหมาทุกอย่าง เหมาทุกแพ็ค เนี่ย เหมาทุกอย่าง เหมาทุกแพ็ค คุณก็จะได้ skill วิ่งเหนือเมฆมาด้วย คือบิน ผมเรียกว่าบิน ส่วนพวกเหรียญรูกับเหรียญทองเนี่ย คุณก็เอาไปซื้อที่ผมว่า เนี่ยครับ เหมา เพราะคุณ คุณมีอ่ะ คุณจะบวกสบาย เพราะมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขั้นสามเนี่ย มันจะมีกระโดดกระโดดแพ็คเด้ง พวกแพ็คเด้งมา คุณก็ตามอัธยาศัยเลยตามงบครับผม อันนี้แหละ หลังจากนั้น เกินหลักหมื่นไปก็ไม่น่าจะมีครับ เพราะแรกเข้ามันไม่น่าจะเกินหลักหมื่นสำหรับ Day one เนาะ ส่วน แนะนำสายอาชีพ ถ้าเป็นเซิร์ฟไต้หวันหลายๆช่องที่ถ้าเป็นเซิร์ฟ ถ้าเอาเหมือนเซิร์ฟไต้หวันไปเปิดเนาะ หลายๆช่องจะไม่สนับสนุนไม่แนะนำสำหรับ อาชีพนักธนูกับหมอ เพราะอะไร เพราะว่าค่าพิชิตของเซิร์ฟไต้หวันมันได้ยากมาก และมันไม่ใช่ได้ยากมาก มันได้ปกติ แต่มันใช้แต่ละ skill เยอะมาก คุณดูนะ skill วิ่งเลเวลหกสิบใช้สองแสนกว่า แต่ผมเลเวลห้าสิบสาม มีแปดหมื่น อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเซิร์ฟไต้หวันเขาเลยไม่แนะนำที่อาชีพที่มันมี skill เยอะๆ แล้วก็ แต่ข่าวๆแว่วๆมาคือมันจะเอา patch ของเซิร์ฟจีนมา อันนั้นสบายครับผมทั้งตีบวก ทั้งค่า skill มันจะน้อย นักธนูกับหมอ โหดครับผม สามารถเล่นได้ สำหรับเติมงบประมาณ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้สบายเลย ส่วนหลักร้อยกับสายฟรีก็ยังใช้ใช้เหมือนเดิมครับผม สามารถเล่นได้ทุกสายอยู่ทุกอาชีพเหมือนกัน แต่ถ้าอยากเล่นสบายก็คือจะเป็นอาชีพทวนกับดาบใหญ่ เพราะว่าดาบใหญ่ในเวอร์ชันของ mobile นี้ ดาบใหญ่จะเป็นอาชีพเดียวที่สามารถตีหมู่ได้ ตอนเลเวลห้าสิบห้า ส่วนอาชีพอื่นๆ จะสามารถตีหมู่ได้ก็คือเปลี่ยนเป็นเซียนหนึ่งในเลเวลร้อยห้าร้อยสิบห้านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด ลองชั่งน้ำหนักดูแต่สุดทั้งนี้ทั้งนั้น เลือกอาชีพที่เราอยากเล่นก็ได้ครับผม เพราะมันไหว ขนาดผมนี่ ตัวนี้ผมมาทดลองในเซิร์ฟไต้หวันเป็นสายฟรีไม่ได้เติมสักบาท ทุกคนก็น่าจะเห็นนี่ ยังไม่ได้เติม ผมก็มาเลเวลหลัง ห้าสิบสามได้อยู่ ใช่ใช่ มันก็จะมีเราก็สามารถหาจุดฟาร์มดีๆ หรือเราจะไปกับเพื่อน ช่วยหา damage มอนก็ได้อยู่ครับ มันสามารถเล่นได้ทุกอาชีพ แล้วแต่ความชอบเลย แล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ย ที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆ แล้วก็ที่เพื่อนๆสามารถในไลฟ์สดทุกวัน ที่เวลอะค่ะอ่ะอย่างสุดท้ายแล้วกันเป็นที่เวล ก็คือที่เวลอ๋ออีกอันนึงอีกอันก่อนก่อนที่เวล มันจะมีระบบยศด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ระบบ วี ไอ พี นะครับ ระบบยศก็คือตรงนี้ เริ่มมามันจะมีต่ำสุด มันก็คือจะเป็นระบบทองแดง แล้วก็ silver แล้วก็โก เริ่มมาทุกคนจะอยู่ที่ระดับ ทองแดงก็คือบอนหรือเรียกว่าบอนก็ได้ มันวันหนึ่งเราจะสามารถบริจาคได้ห้าครั้งต่อวัน แล้ว ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนไม่ว่าสายฟรีหรือสายเติมบริจาคอันสุดท้าย สุดท้ายให้ครบห้า แล้วพอเราจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อครั้งนะครับผม แล้วเราเอามาอัปเกรดใน day one น่ะ ทุกคนจะตกอยู่ ไม่ใช่ทุกคนสิสำหรับสายเติมน้อยกับสาย สายฟรี จะอยู่ประมาณ เกือบ silver ถ้าสาเพื่อนๆสามารถมีงบเติมไม่ให้ให้ขึ้นถึง silver อ่ะ เพื่อนๆจะสามารถเข้าแดนลี้ลับได้ ก็คือไอ้พวกเนี้ยที่มันเป็นชื่อเขียวๆนะครับ ส่วนไอ้ขาวๆนี่ก็คือ map map ธรรมดา แดนลี้ลับดียังไง ก็คือ map ธรรมดาครับผมมันจะมีมอนแบบเนี้ยมอนตัวเล็กที่ไม่มีชื่อวงเล็บข้างหลัง ไอ้พวกเนี้ยมันจะ drop ของไม่ดีครับผมไม่ค่อย drop ของด้วย แต่ไอ้พวกที่มีวงเล็บข้างหลังอ่ะจะได้ อี พี เยอะกว่าและ drop ของดีกว่าของสีม่วงของสีทองนี่จะมีโอกาส drop เยอะมาก และไอ้ม็อบลี้ลับไอ้ map ลี้ลับเนี่ย มันจะ drop เออมันจะมีแต่มอนไอเนี้ยวงเล็บเนี่ย ทุกที่ไม่มีเลยไอ้มอนที่ไม่มีชื่อวงเล็บข้างหลัง แล้วก็ อี พี จะขึ้นไว แต่เซิร์ฟไทยที่กำลังจะเปิดนี้ผมเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า อยู่ยาก <laughs> น่าจะปิดบอทกันระนาว เพราะฉะนั้นถ้าอยากไป map นี้ไปได้ครับผม แต่อยู่ตอนที่เราอยู่หน้าจอแล้วกัน ได้เราอยู่ดูส่วน เราจะเข้าไปนอนเปิดบอทฟาร์ม ผมแนะนำให้ไปแบบ map ธรรมดาดีกว่าสำหรับสายเติมน้อยแล้วก็ไม่มีเพื่อนเนาะมาโซโล่อะไรอย่างนี้เนาะเพราะอย่างนั้นอาจจะโดนปิดบอทได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ชิปยอร์ช Channel นะครับผมขอลาขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอที่มันจะมาสรุปนี่เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่ม มาคุยกันแบบ advance อีกทีหนึ่งในไลฟ์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ